สวัสดีค่ะออร่าทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีมิถุนนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มิถุนายนถึง สิบห้า กรกฎาคมนะคะ เป็นธาตุลมชาวราศีมิถุนก็หนักอีกแล้วเช่นเคยนะคะ ตัวของเราเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราได้เก้าดาบ การผิดหวัง การเจ็บปวด การโหดร้าย การกังวล รับไม่ได้กับชีวิต ไม่อยากพบเจอผู้คน หรือ ไม่อยากจะคุยกับใครเลยสักคนเดียวขออยู่เงียบๆคนเดียวอยู่แบบรู้สึกอับอายมันรู้สึกแบบทุกข์ระทมเครียดมากอย่างเงี้ยแต่มันคือปัญหาที่เราได้กระทำเอาไว้นะเป็นปัญหาที่มันกลับมาหาตัวเราก้าวดาบที่มันหันหน้ามาปักเรานะคะมันหันมานี่คือปัญหาของเราที่เราสร้างเอาไว้ไปหาดูนะคะว่าอะไรนะมันคือปัญหาที่เราสร้างไว้เราต้องรู้ค่ะเพราะเราเป็นตัวต้นเหตุนะคะเราต้องหาจากเหตุจะไปแก้ไขมันได้แล้วมันจะถึงสรุปเป็นผลนะคะไม่งั้นเราจะไม่สามารถแก้มันได้เลยจะอยู่ไปวันๆแล้วก็หมกมุ่นอยู่กับไอ้อาการเสียใจอาการจิตตกอยู่อย่างเงี้ยค่ะมันจะไปไหนไม่รอดหาทางแก้มันค่อยๆใจเย็นๆพูดได้สิเธอออร่าก็เธอไม่ได้เป็นคนเจอปัญหานี่ก็ใช่สิคะเพราะคุณอยู่ในปัญหาไงคุณถึงไม่เห็นวิธีแก้ไงคะแต่ออร่าไม่ได้อยู่ในปัญหาไงคะออร่าก็เลยเห็นวิธีแก้ไงมันจะได้ผลแล้วมันได้ประโยชน์กับตัวคุณนะคะไม่ได้บอกว่าเฮ้ยออร่าแล้วถ้าเกิดเขาเป็นคนผิดล่ะ ก็ต้องพิสูจน์กันสิคะว่าเขาผิดจริงหรือไม่จริงเพราะออร่าไม่ได้ดูถึงขั้นโอ้เนี่ยก้าวดาบเนี่ยไปโกงเข้ามาอย่างเงี้ยออร่าไม่ได้ดูถึงขั้นนั้นออร่าเห็นแค่ไพ่ก็บอกเขามีบุญสัมพันธ์กับออร่าออร่าก็บอกส่วนตัวเขาต่างหากล่ะคะที่จะไปแก้ไขไม่ใช่ออร่าต้นเหตุไม่ได้อยู่ที่ออร่านะคะแต่อยู่ที่ก้าวดาบแต่ส่วนเขาจะมีบุญสัมพันธ์กับออร่าหรือเปล่าอันนั้นมันเป็นเรื่องของเขาบทพิสูจน์มันจะไปตัดสินเขาเองนะคะกรรมเวรมันมีอยู่แล้วต่อไปนะคะสิ่งที่คาดหวังก็คือ temperance อยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันพลิกอยากให้มันเป็นไปอย่างที่เขาคาดหวัง temperance เนี่ยมันหมายถึงการปรับสมดุลนะเกลี่ยให้เท่ากันให้มันดีอ่ะแต่นี่เขาคาดหวังไงคือคนกำลังทุกข์กำลังเศร้าอ่ะอยากคาดหวังอะไรที่สถานการณ์เนี่ยมันพลิกได้ไหมสถานการณ์เนี่ยขออย่าให้มันเลวร้ายได้ไหมขอให้มันเป็นไปตามที่เราคาดหวังได้ไหมเราอยากให้มันไม่บาดเจ็บอ่ะไม่อยากให้เรารู้สึกว่าเราเสียชื่อเสียงอ่ะเราไม่อยากให้รู้สึกว่าเราเป็นผู้ถูกกระทำอ่ะเนี่ยเนี่ยวินาทีของคนที่กำลังตกทุกข์ได้ยากจะคิดว่าตัวเองเป็นผู้ถูกกระทำนะคะแต่อีตอนที่ตัวเองได้จะไม่คิดอย่างนี้นะโอ้ก็มันโง่อะถูกไหมคะคือเนี่ยชีวิตของคนเรามันเป็นอย่างเงี้ยอีตอนจ่องกรอดเนี่ยมันจะนึกไอ้นู่นไอ้นี่นั่นออกมาหมดแล้วจะนึกแต่เข้าข้างตัวเองไม่เคยนึกเลยว่าวันนั้นที่ทำไว้อะเพื่ออะไรเพื่อประโยชน์ส่วนตนทั้งนั้นแต่วันนี้พอกรรมมันมาถึงแล้วว่าไงรู้ป่ะไม่มีใครมาช่วยเราเลยเฮ้ยเราต้องทำไงทุกอย่างมันพลิกได้มั่งคือมันไม่ใช่อ่ะคุณทุกอย่างเราต้องรับนะเราทำเราต้องรับนะไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณทำมามันต้องรับแล้วมาแก้ไขเอาทุกอย่างมันแก้ไขได้หมดค่ะผิดก็แก้ไขได้นอกจากว่าโอ้โหมันผิดซะจนแบบมันไม่สามารถจะแก้ไขได้เลยก็ไปติดคุกเท่านั้นเองต่อไปนะคะสิ่งที่คุณไม่คาดคิดเนี่ยคุณได้เก้าเหรียญมันจะมีการเจรจาเรื่องทรัพย์สินกันนะคะมันจะมีการคุยคุณไม่คิดอะเรื่องตรงนี้การเจรจาเรื่องทรัพย์สิน มันจะมีการคุยมีจะมีการพูดเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองของคุณหรือคำพูดคำจาของคุณ มันจะมีมาเข้าหูคุณอะแล้วมันมีประโยชน์กับฉันไหมออร่า คุณก็ต้องดูที่สิ่งที่เขาเสนอมาสิคะว่ารับได้หรือเปล่า ถ้าคุณรับได้คุณก็ทำถ้าคุณรับไม่ได้คุณก็แคนเซิลไปแค่นั้นจบ อยู่ที่ตัวคุณตั้งสติให้ดี อย่าใช้แต่อารมณ์จนวู่วามแล้วขาดสติ มันจะไม่ได้อะไรเลย มันจะศูนย์กับศูนย์นะคะ ลองฟังสิ่งที่เขามายื่นข้อเสนอ สิ่งที่เขามาบอกให้เราฟังเอาไปปฏิบัติดูว่ามันได้หรือมันไม่ได้ เดี๋ยวมันจะมีคนมานะคะ ต่อไปนะคะ อนาคตอันใกล้ The Hermit ให้นั่งนิ่งๆไว้ ทำใจให้มันสงบก็ทำจิตร่มเย็นเข้าไว้ แล้วก็ดูตรงปัญหาที่มันเกิด แล้วก็แก้ไขใจเย็นๆ เพราะ The Hermit เนี่ยมันหมายถึงหาความรู้ให้มากๆ ค้นพบสัจธรรมก็หมายถึงความจริงที่คุณได้ทำไว้คุณทำอะไรไว้ ความจริงนะ ความจริงของคุณคุณเขียนเอาไว้เลย แล้วคุณแก้ไขมันทีละจุด เดี๋ยวมันจะพบทางออกเอง แต่ใบสรุปสุดท้ายเนี่ยเขาให้เด็กหนุ่มถือดาบมาต้องระวังอารมณ์ตัวเองเป็นที่สุด เพราะเราไม่เคยที่จะสูญเสียอะไรแบบนี้ เดี๋ยวมันจะควบคุมจิตของตัวเองไม่ได้ มันจะกลายเป็นเหมือนกับวู่วามอะตัดสินใจอะไรโดยที่ไม่ใช้เหตุไม่ใช้ผล เพราะนั้นเขาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่จะออกจากคุณหรือเป็นคำพูดหรือคำตอบใดๆก็ตาม มันจะต้องผ่านการใช้เหตุและผลอย่างหนักมากๆ คุณถึงจะผ่านจุดนี้ไปได้ นั่นหมายถึงว่าคุณต้องไปหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องที่คุณกำลังเผชิญอยู่เจออยู่ แล้วก็วิกฤตที่คุณกำลังเป็นอยู่นะคุณเป็นจากอะไร คุณไปหาความรู้จากมันและแก้ไขมันด้วยเหตุผลนั้นๆ คุณถึงจะรอดผ่านพ้นตรงนี้ไปได้ ต้องใช้เหตุผลอย่างหนัก แล้วห้ามใช้อารมณ์เด็ดขาด ถ้าอารมณ์เมื่อไหร่พัง แล้วก็ต้องรู้จริงด้วยอย่าสักแต่ว่าเอาอะไรมาโปะซ้ายโปะขวาไม่ได้ คุณต้องเอาความจริงไปคุย ความจริงเท่านั้นที่คุณจะรอดได้จากตรงนี้นะคะ ชาวราศีมิถุนเห็นไหมคะ สุดท้ายมันก็ไม่พ้นความจริง เพราะฉะนั้นเราจะไปทำเรื่องที่มันโกหกหลอกลวงเพื่ออะไรคะ สุดท้ายในเวลามันมาเนี่ย บังเอิญนะ ตอนเราทำเนี่ยอายุมันน้อยอายุมันไม่เยอะ ยี่สิบ ยี่สิบห้า ถูกไหมคะ พออายุ หกสิบ หลักฐานเปิดโปงขึ้นมาทำไงฮะ โอ้โห แรงก็จะเริ่มหมดละ ถูกไหม แล้วอะไร จะต้องมารับกับไอ้สิ่งที่เราโดนด่าอายมากแค่ไหน โอ้โห ขนาดนี้ยังขี้โกงอะอะไรอย่างเงี้ย เราต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าเราไม่ได้ขี้โกง เราต้องพิสูจน์ให้ได้ว่า เฮ้ย สิ่งที่เราทำมันมีเหตุผล หนึ่ง สอง สาม แต่ถ้าเกิดว่า เฮ้ย แล้วฉันเกิด ฉันขี้โกงจริงๆอะก็ต้องแก้ไขอยู่ดีอะค่ะ คุณจะโกงหรือคุณไม่โกงก็ต้องแก้ไข เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเรากระทำมา อย่าให้มันค้างคาสิคะ ตายไปแล้วลูกหลานยังตอบไม่ได้เลย อ้าว แล้ว แล้วทำไมอะ โดนชี้หน้าด่าว่าเป็นคนขี้โกง เป็นคนขี้โกงอยู่อย่างนี้เหรอคะ ใช่ไหม ไม่ได้เราต้องเคลียร์ให้จบไปเลยว่าไม่ใช่สิ่งที่คุณคิดมันผิด แล้วหาเหตุผลหลักฐานมาอ้างอิงให้มันจบไปเลย ในรุ่นเรานี่แหละค่ะ เพราะเราเป็นคนสร้างเราก็ต้องแก้ไขมัน ไม่ต้องให้ใครรุ่นไหนมาแก้ให้เราหรอกเรานี่แหละเป็นคนที่ต้องแก้เอง สร้างปัญหาเองก็ต้องแก้ปัญหาด้วยตัวเองนะคะ อย่าโยนภาระไปให้คนอื่น เพราะคนอื่นเขาไม่สามารถจะมาแก้ปัญหาให้เราได้ วันนี้คุณเริ่มทำความดีกันหรือยังทำกันตั้งแต่บัดนี้นะคะ เพราะเราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เราจะหายใจหรือเปล่า ถ้าหายใจเป็นไงคะ ดีต้องสู้ต่อใช่ไหม แต่ถ้าเกิดไม่หายใจรุ่นหลังก็ต้องรับผิดชอบไป แล้วเขามารับผิดชอบกับเราด้วยเรื่องอะไรอะคะ งั้นวันนี้เราสร้างสิ่งใดว่าเรารับผิดชอบมันจบไป มันจบจากมือเราแล้ว เราจะไปไหนทำอะไรแล้วมันก็สบายใจเราถูกไหม เราไม่ได้ทิ้งภาระไว้ให้ใครอะที่เราคุยเนี่ยมันจะเป็นการเหมือนคุยกับเพื่อน คุยกับผู้ที่อยากรู้ ไม่ทราบว่าเขาจะอายุเท่าไหร่ แต่คำพูดมันคือการบอกให้คุณไปแก้ไข บอกให้คุณไปทำตัวคุณให้ดี แต่เราไม่ทราบว่าคุณจะสูงต่ำดำขาวอะไรเงี้ย เราไม่ทราบจริงๆ เพราะฉะนั้นคำพูดเราถ้ามันไม่เหมาะสมเรากราบขออภัยเป็นอย่างสูง เราก็กราบขอบพระคุณดวงชะตาของชาวราศีมิถุนเป็นอย่างสูงนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับออร่าทาโร่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ